ไปไว้มาเอาในมันไปวาง มาเอาแนวขีดข้านไปไว้ตารางเฮือนซะแล้ว กุหลาบแดง กำลัง กำลังกำลังหุบ เออ หุบหรือบานอยู่นี่ลองคำหุบหรือบานน้ำดีหรือน้ำพอดี น้ำดีอยู่แสดงว่ามันกสิบานอยู่ในเนาะแม่เนาะ อันฟังนี่หุบหรือบานฟังนี่ บานโอ้ มันเป็นตาดอกซ้อไงแต่นะ กุหลาบแดง กำลัง อากำลัง บานที่อาย ส่ง มอบมอบให้ผู้สาวเสือสีเหลือง มอบให้ผู้สาวเสือสีเหลือง ปาด ขอสิบอกเมื่อดอกเมื่อขอสิรอดน้ำเจ้าดอกเป็นตะกอดอุ่นไหมนะเออ กำลังบา เลที่อายส่ง มอบให้แม่ชนยงดำรงความหักอายอะไรลากมานาเจ้า